วิญญาณที่ถนนพระรามสอง ในคืนหนึ่งที่มืดมิด บนถนนพระรามสอง มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อพีรพล ขับรถออกจากกรุงเทพมหานครเพื่อกลับบ้านที่ต่างจังหวัด เขาขับไปตามถนนที่เงียบสงบและยาวไกล ไม่มีรถคันอื่นวิ่งผ่านเลย ขณะที่ขับไปเรื่อยๆ เขาก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ข้างทาง ใส่ชุดขาวยาว มีท่าทางเหมือนรอใครสักคน พีรพลรู้สึกแปลกใจและสงสาร จึงหยุดรถและถามเธอว่า คุณต้องการให้ผมช่วยอะไรไหมครับ หญิงสาวหันมามองและตอบด้วยเสียงเบาๆว่าฉันหลงทาง ช่วยพาฉันไปหน่อยได้ไหม พีรพลเห็นว่าไม่มีรถคันอื่นบนถนน จึงเปิดประตูให้เธอขึ้นรถและขับต่อไปตามทาง ขณะที่ขับไป หญิงสาวบอกว่าบ้านของฉันอยู่ที่หมู่บ้านเก่าทางขวามือ พีรพลมองไปทางขวา แต่ไม่มีหมู่บ้านที่เห็นเลย เขาจึงถามอีกครั้งว่าหมู่บ้านไหนครับ ไม่มีอะไรเลย หญิงสาวยิ้มเศร้าและตอบว่าบ้านของฉันเคยอยู่ที่นั่นก่อนที่อุบัติเหตุจะเกิดขึ้น พีรพลรู้สึกสงสัยแต่ไม่พูดอะไร จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่เขาเห็นบ้านร้างที่ถูกทิ้งไว้นานแล้ว ผีสาวในกระจก ในเมืองเล็กๆที่เงียบสงบ มีหญิงสาวชื่อมินา อาศัยอยู่ในบ้านเก่าแห่งหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าลี้ลับจากชาวบ้าน ทุกคนต่างพูดถึงบ้านหลังนี้ว่าเคยมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นมากมาย แต่ไม่มีใครกล้าพูดถึงมันจริงจังจนกระทั่งมีนาได้ย้ายเข้ามาอยู่ คืนหนึ่งขณะที่มีนากำลังแต่งหน้าในห้องนอน เธอสังเกตเห็นกระจกบานใหญ่ที่ตั้งอยู่ข้างเตียง มีบางสิ่งสะท้อนในนั้นเป็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างหลังเธอ แม้ว่าเธอจะหันไปมอง ก็ไม่เห็นอะไรเลย แต่เมื่อหันกลับไปที่กระจก เงาของผู้หญิงนั้นยังคงยืนอยู่โดยไม่มีการเคลื่อนไหว มีนาตกใจและรีบหันกลับไปมองอีกครั้ง แต่ก็ยังคงไม่มีอะไรในห้องนั้น เธอพยายามลืมมันไป แต่ทุกครั้งที่เธอเดินผ่านกระจก เงาของผู้หญิงในกระจกจะปรากฏขึ้นอีกครั้ง และในคืนนั้น เงานั้นพูดขึ้นว่าเธอไม่ควรอยู่ที่นี่ วันต่อมา มีนาจึงตัดสินใจไปถามคนในหมู่บ้านเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ ชาวบ้านบอกว่าในอดีต เคยมีหญิงสาวคนหนึ่งถูกฆ่าตายในห้องนั้น และกระจกบานนี้คือกระจกที่ใช้สะท้อนเธอก่อนที่จะจากไป เสียงจากใต้เตียง ในคืนหนึ่งที่มืดมิดมายาเด็กสาวที่เพิ่งย้ายบ้านใหม่ไปอยู่ในห้องนอนที่มีเตียงไม้ขนาดใหญ่ บรรยากาศในห้องดูเงียบสงบจนกระทั่งไม่นานมานี้ เธอเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆมาจากใต้เตียง เสียงนั้นเหมือนเสียงกระซิบเบาๆบางครั้งก็เป็นเสียงการขยับเล็กน้อย เหมือนกับมีบางสิ่งเคลื่อนไหว มายาพยายามไม่สนใจเสียงนั้น แต่ยิ่งคืนวันผ่านไป เสียงนั้นก็ยิ่งดังขึ้นจนทำให้เธอเริ่มตกใจในทุกคืน คืนหนึ่ง เธอไม่ทนแล้ว จึงตัดสินใจจะตรวจสอบใต้เตียง พอเธอล้มตัวลงนั่งและมองเข้าไปใต้เตียง ภาพที่เธอเห็นทำให้เธอตกใจจนตัวแข็งเธอเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยิ้มออกมา จากใต้เตียง และในขณะที่เธอพยายามจะวิ่งหนี เธอก็ได้ยินเสียงกระซิบดังขึ้นว่าอย่าหนีจากฉันไป สาวในชุดขาวริมถนน ในคืนหนึ่งที่มืดมิดนอพอขับรถกลับบ้านหลังจากทำงานดึก ถนนสายเปลี่ยวที่เขาต้องผ่านในยามค่ำคืนเงียบสงบ และมีแสงไฟจากหลอดไฟถนนเพียงเล็กน้อยพอให้เห็นทางข้างหน้า ขณะที่เขาขับรถไปเรื่อยๆ เขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างทางในชุดขาวยาว หญิงสาวคนนี้ยืนอยู่ท่ามกลางความมืด แม้ว่าไม่มีรถผ่านไปมา แต่เธอกลับยืนอยู่ที่ริมถนนอย่างเงียบๆนพรู้สึกแปลกใจและสงสัยว่าเธอทำอะไรอยู่คนเดียวในเวลากลางคืนเช่นนี้ แต่เมื่อเขาขับรถไปใกล้ๆหญิงสาวก็หันหน้ามามองเขา สายตาของเธอเย็นชาและไร้อารมณ์ นพรู้สึกขนลุกและอยากขับรถให้ผ่านไปเร็วๆ แต่กลับมีบางสิ่งทำให้เขาชะลอรถและจอดข้างทาง เขามองไปที่หญิงสาวและถามว่า คุณต้องการให้ผมช่วยอะไรไหมครับ หญิงสาวมองเขานิ่งๆก่อนจะตอบว่าฉันหายทาง ช่วยฉันด้วยนอพี่เปิดประตูและพูดว่าขึ้นมาสิ ผมจะพาคุณไปที่ไหนก็ได้แต่เมื่อเขาหันไปมองที่เบาะข้างๆ ก็พบว่าผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้วอย่างไร้ร่องรอย เขามองไปที่กระจกข้างๆ และเห็นเพียงแสงจางๆ จากไฟถนนที่สะท้อนออกมา สายตาของเขาจับจ้องไปยังที่ว่างข้างๆ ขณะที่หัวใจเต้นเร็วขึ้น ในเช้าวันถัดมา นพได้รู้จักเพื่อนบ้านว่าเคยมีหญิงสาวคนหนึ่งที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนที่ถนนสายนี้ บ้านร้างกลางป่า ในคืนหนึ่งที่มืดมิดและมีหมอกหนาทึบปกคลุมป่าแห่งนี้ มีบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่กลางป่า ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้เก่าแก่ที่ดูเหมือนจะขยับเคลื่อนไหวเองในความมืด บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้สองชั้นที่เก่ามาก สภาพผุพังจนแทบไม่เหลืออะไร มีหน้าต่างแตกหลายบาน และหลังคาที่ค่อยๆพังทลายไปตามกาลเวลา เส้นทางที่นำไปสู่บ้านนั้นเต็มไปด้วยดินโคลนและพงหญ้าปกคลุม ซึ่งไม่เคยมีใครเดินทางมาที่นี่เลยในรอบหลายปี เรื่องเล่านี้เริ่มต้นจากกลุ่มนักเดินป่าที่ตั้งใจจะสำรวจป่าแห่งนี้ในคืนหนึ่ง พวกเขาเดินไปตามทางที่รกชัดเจน จนกระทั่งมาถึงบ้านร้างหลังนี้ ขณะที่พวกเขาเริ่มสำรวจบ้านนั้น ก็ได้ยินเสียงประหลาดเหมือนเสียงกระซิบมาแต่ไกล พวกเขาคิดว่าเป็นเสียงจากสายลม แต่ยิ่งพวกเขาเดินเข้าไปใกล้บ้านมากเท่าไหร่ เสียงนั้นก็ยิ่งชัดเจนขึ้น สร้างความรู้สึกขนลุกให้กับพวกเขา ในขณะที่พวกเขาเข้าไปใกล้บ้าน พวกเขาก็เห็นแสงสลัดวาวจากห้องหนึ่งที่ดูเหมือนจะมาจากปล่องไฟ แม้ว่าบ้านนี้จะไม่มีไฟฟ้าใช้มานานแล้ว ทุกคนต่างพากันรู้สึกไม่สบายใจ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะเข้าไปสำรวจในบ้าน เมื่อพวกเขาเข้าไปในบ้าน ก็พบว่าไม่มีสิ่งใดที่แสดงถึงการมีชีวิต อาถรรพ์ถนน เอ็ม หก ในเมืองหนึ่ง มีถนนเส้นหนึ่งที่ชื่อว่า ถนน เอ็ม หก ซึ่งเป็นถนนสายหลักที่เชื่อมต่อระหว่างเมืองใหญ่ แต่ในช่วงเวลากลางคืน ถนนเส้นนี้กลับเต็มไปด้วยความลึกลับและความสยองขวัญ โดยเฉพาะในคืนที่มีหมอกหนาทึบ บรรยากาศบนถนนจะเต็มไปด้วยความเงียบและความมืด หลายปีที่ผ่านมามีเรื่องเล่าต่างๆเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนน เอ็ม หก จนทำให้คนในหมู่บ้านใกล้เคียงเริ่มเชื่อว่า ถนนเส้นนี้มีอาถรรพ์บางอย่างที่ทำให้ผู้คนต้องพบกับโชคร้ายหรือวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ วันหนึ่งสมปองชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังขับรถกลับบ้านหลังจากทำงานในเมือง เขาตัดสินใจใช้ทาง เอ็ม หก เพราะมันเป็นทางลัดที่สะดวก เขาขับรถไปตามถนนที่เงียบสงัด และมองไปที่ท้องฟ้าที่ยังเต็มไปด้วยหมอกหนา เมื่อขับผ่านสะพานที่เก่าแก่ที่ตั้งอยู่กลางถนน สมปองก็เริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งแปลกๆ เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างทางในชุดขาวยาว ท่าทางของเธอดูเศร้าและไร้เรี่ยวแรง สมปองรู้สึกแปลกใจ แต่ก็ยังขับรถต่อไป เมื่อเขาขับไปถึงตรงที่ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ เขาหยุดรถและลงไปถามว่า ผีเจ้าของบ้านที่หายไป ในหมู่บ้านเล็กๆ มีบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่กลางสวนดอกไม้ที่งดงาม แต่ไม่ว่าใครก็ตามที่ผ่านไปมาจะรู้สึกถึงบรรยากาศแปลกๆ บ้านหลังนี้ถูกทิ้งร้างมาหลายปีแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าของบ้านหายไปไหน หรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ปรินหนุ่มนักศึกษาได้ยินเรื่องราวของบ้านหลังนี้จากเพื่อนๆเขาตัดสินใจที่จะเดินไปสำรวจบ้านหลังนั้นในช่วงวันหยุดยาว เขามีความสงสัยว่าทำไมบ้านหลังนี้ถึงถูกทิ้งร้างทั้งที่มันยังดูค่อนข้างสมบูรณ์ เมื่อปรินเข้าไปในบ้าน เขาเห็นบ้านที่เต็มไปด้วยฝุ่นและความเงียบสงบ เขาเดินไปตามทางเดินที่เต็มไปด้วยภาพถ่ายเก่าๆและข้าวของที่ดูเหมือนจะถูกทิ้งไปนาน ในขณะที่เขากำลังสำรวจห้องนั่งเล่น เขาก็ได้ยินเสียงประตูห้องดังขึ้น ราวกับมีบางสิ่งพยายามจะเปิดมัน เมื่อปรินหันไปมอง เขาเห็นเงาของชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่ประตูห้อง ดวงตาของชายคนนั้นเต็มไปด้วยความเศร้าและความเหนื่อยล้า ทันใดนั้น ชายคนนั้นเริ่มพูดขึ้นว่าช่วยตามหาฉันให้หน่อยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ฉันหายไปนานแล้ว ปรินตกใจและวิ่งออกจากบ้านทันที เมื่อเขากลับไปถามชาวบ้านเกี่ยวกับเจ้าของบ้าน เขาถึงได้รู้ว่าเจ้าของบ้านหายไปหลายปีแล้ว โดยไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปที่ไหน บางคนบอกว่าเขาเสียชีวิตในอุบัติเหตุ ตำนานเรื่องเล่างูจงอางกับถนนพระรามสอง ในยุคหนึ่งที่ถนนพระรามสองยังเป็นเส้นทางที่เดินทางค่อนข้างเปลี่ยวและลึกลับ ก็มีเรื่องเล่าที่เป็นที่พูดถึงในหมู่คนที่เคยใช้เส้นทางนี้ นั่นคือเรื่องของงูจงอางยักษ์ ที่คอยหลอกหลอนผู้คนบนถนนเส้นนี้ เริ่มต้นของตำนาน เรื่องเริ่มต้นจากชาวบ้านในพื้นที่ที่เล่ากันว่า ในสมัยก่อนถนนพระรามสองนั้นยังเป็นถนนที่ไม่ได้รับการพัฒนาเต็มที่ ส่วนหนึ่งของถนนที่ผ่านทุ่งหญ้ากว้างและป่าที่หนาทึบ กลายเป็นที่อยู่ของงูจงอางยักษ์ ซึ่งมีความยาวถึง หกถึงเจ็ด เมตร งูจงอางตัวนี้ไม่ใช่งูธรรมดา แต่มันมีพลังเหนือธรรมชาติที่สามารถควบคุมจิตใจของผู้คนได้ การปรากฏตัว หลายคนที่ขับรถไปตามถนนพระรามสองในช่วงค่ำคืนมักจะเล่าว่า พวกเขาเห็นงูจงอางยักษ์หนีข้ามถนนโดยที่มันมีลักษณะเหมือนกับการเดินทางจากป่าหนึ่งไปอีกป่าใหญ่ แต่บางคนก็กล่าวว่า งูจงอางจะปรากฏตัวเฉพาะในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงเท่านั้น ผู้ที่เห็นงูจงอางจะเล่าว่า งูตัวนี้มีดวงตาที่เปล่งแสงสีแดงเหมือนกับไฟ และขนาดตัวของมันใหญ่มากจนเมื่อมันข้ามถนนไป ผู้ขับขี่รถยนต์ไม่สามารถหยุดรถได้ทัน บางคนต้องขับรถข้ามไปโดยไม่ทันเห็นว่าเท้าของงูจงอางยักษ์ยังคงอยู่ที่ข้างถนน บนถนนพระรามสองที่มืดและเงียบสงัด มีเรื่องเล่าตำนานเกี่ยวกับงูจงอางยักษ์ที่ปรากฏตัวบนถนนเส้นนี้ในช่วงกลางคืน งูจงอางตัวนี้มีขนาดมหึมาถึง หกถึงเจ็ด เมตร มีตาที่เปล่งแสงสีแดงและพลังที่เหนือธรรมชาติ ที่สามารถทำให้ผู้ขับขี่รถยนต์รู้สึกถึงความผิดปกติ เมื่อคนขับผ่านไปจะพบเห็นงูตัวนี้ขวางถนนอยู่บ่อยครั้ง แม้แต่ในคืนที่ฝนตกหนักหรือมีหมอกหนาทึบ งูจงอางจะปรากฏตัวและปกป้องเส้นทางนั้นจากการเดินทางของผู้คนจนบางครั้งก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือลางสังหรณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ หลายคนที่พบเห็นงูจงอางตัวนี้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถนนพระรามสองมีบางสิ่งที่ลึกลับซ่อนอยู่และงูจงอางคือสัญลักษณ์ของความอาถรรพ์ที่ต้องระวัง วิญญาณพญานาคที่ปกป้องผู้เดินทาง ในอดีตมีเส้นทางหนึ่งที่ตั้งอยู่ในป่าใหญ่ โดยมีแม่น้ำสายหนึ่งไหลผ่านเส้นทางนั้น ชาวบ้านและผู้เดินทางมักจะใช้เส้นทางนี้เพื่อเดินทางไปยังเมืองต่างๆ แต่ก็มีข่าวลือว่าในป่ารอบๆนั้นมีอันตรายมากมาย ทั้งสัตว์ป่าที่ดุร้ายและอันตรายจากธรรมชาติ วันหนึ่ง นักเดินทางคนหนึ่งต้องเดินทางผ่านเส้นทางนี้ เขาได้ยินเรื่องเล่าของพญานาคที่อาศัยในแม่น้ำและปกป้องผู้เดินทางที่เคารพธรรมชาติและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เขารู้สึกหวั่นใจแต่ก็ต้องเดินทางต่อไป ขณะที่เขากำลังเดินทางไปตามเส้นทาง แม่น้ำข้างทางเริ่มไหลแรงขึ้นและเสียงลมดังขึ้นราวกับมีพลังบางอย่างในอากาศ ทันใดนั้น เขาก็เห็นแสงสีเขียวฟ้าแวบขึ้นจากแม่น้ำ และวิญญาณพญานาคปรากฏตัวขึ้นกลางแม่น้ำ รูปร่างของพญานาคมีขนาดใหญ่และงดงาม ส่องแสงเรืองรองในความมืด พญานาคพูดว่าหากเจ้ามีความเคารพในธรรมชาติและความจริงใจ ข้าจะคุ้มครองเจ้าจากอันตรายใดๆแล้วพญานาคก็ขยับตัวออกไป บรรยากาศรอบตัวนักเดินทางเริ่มสงบลง และเส้นทางที่เขากำลังเดินไปก็ปลอดภัยจากสัตว์ป่าและอันตรายอื่นๆ เรื่องเล่าวิญญาณพญานาคที่เฝ้ารักษาคำสัญญา ในสมัยโบราณมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำที่ลึกและยาวไกล ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่นั่นเคารพนับถือพญานาคที่อาศัยในแม่น้ำ ซึ่งถือเป็นผู้ปกปักรักษาความสงบเรียบร้อยของหมู่บ้าน วันหนึ่ง พญานาคได้ทำสัญญากับชาวบ้านว่า หากพวกเขาดูแลและเคารพแม่น้ำอย่างดี จะได้รับการปกป้องจากภัยอันตรายทุกชนิด แต่หากพวกเขาทำลายธรรมชาติหรือแปดเปื้อนแม่น้ำ พญานาคจะโกรธและไม่มีวันยอมให้อภัย ปีผ่านไป ชาวบ้านเริ่มประมาทและทิ้งขยะลงในแม่น้ำอย่างไม่คิดถึงผลกระทบ พญานาคจึงโกรธอย่างหนัก น้ำในแม่น้ำเริ่มเชี่ยวกราก และหมู่บ้านก็เผชิญกับภัยธรรมชาติที่รุนแรง ชาวบ้านต่างตกใจและหวาดกลัว เมื่อพวกเขามองไปยังแม่น้ำ ก็เห็นแสงสีทองที่แวบขึ้นมา ท่ามกลางความมืดมิดและความหวาดกลัว พญานาคปรากฏตัวขึ้นในรูปของวิญญาณที่สง่างาม เธอปรากฏตัวกลางแม่น้ำ ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องสว่าง ขณะที่น้ำรอบๆสงบลงอย่างทันที พญานาคได้พูดว่าฉันจะให้อภัยในครั้งนี้ แต่จงจดจำคำสัญญาที่เธอทำไว้ จงรักษาแม่น้ำให้ดี และอย่าลืมความสำคัญของการรักษาธรรมชาติ เมื่อพูดจบน้ำในแม่น้ำก็กลับมาเย็นสงบอีกครั้ง และภัยพิบัติก็หยุดลง เรื่องเล่าครุฑพยุงโลกจากความมืด ในสมัยโบราณเมื่อโลกอยู่ในความมืดมิด ไม่มีแสงใดๆจากดวงอาทิตย์แผ่ขยายออกมา ทั่วทั้งโลกเต็มไปด้วยความเศร้าหมองและความหวาดกลัวจากสัตว์ร้ายและปีศาจที่คอยหลอกหลอนมนุษย์ จนโลกเกือบจะสูญเสียความหวัง แต่ในเวลานั้นเอง ครุฑผู้ยิ่งใหญ่ก็ปรากฏตัวขึ้นจากท้องฟ้า ทรงพลังและมีปีกกว้างขวาง ครุฑบินสูงขึ้นไปเหนือท้องฟ้าและแผ่ปีกอันใหญ่ของเขาออกมา สาดแสงทองสว่างไสวไปทั่วโลกด้วยพลังจากเทพเจ้าผู้คุ้มครอง ทันทีที่แสงจากครุฑลอยลงมา โลกก็เริ่มกลับคืนสู่ความสดใส ความมืดหายไป ป่าไม้เริ่มกลับมาเขียวขจี และมนุษย์ก็ได้เห็นแสงอาทิตย์อีกครั้ง ครุฑไม่เพียงแต่พยุงโลกจากความมืด แต่ยังปกป้องมนุษย์จากอันตรายและสิ่งชั่วร้ายที่คุกคาม ความมืดถูกขับไล่และสันติสุขกลับมาอีกครั้ง ทุกคนต่างเชื่อว่า ครุฑยังคงคุ้มครองโลกจากความมืดและภัยอันตรายที่อาจจะกลับมาได้ทุกเมื่อ เรื่องเล่าท่านยมในฝันที่คอยเตือน ในสมัยหนึ่ง มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน เขามักจะทำสิ่งต่างๆ โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับคนรอบข้าง วันหนึ่ง เขาได้ทำการตัดสินใจที่ผิดพลาด ซึ่งทำให้คนในครอบครัวและเพื่อนเสียใจมาก ชายหนุ่มเริ่มรู้สึกผิด แต่ก็ยังไม่สามารถหาทางกลับตัวได้ ในคืนหนึ่ง ชายหนุ่มนั้นได้หลับไป และในฝันเขาได้พบกับท่านยมผู้ยิ่งใหญ่ ท่านยมปรากฏตัวในชุดคลุมดำ ท่ามกลางความมืดสนิท ท่านยมมองไปที่ชายหนุ่มด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเมตตาและความห่วงใย เจ้ารู้ไหมว่าการกระทำของเจ้ามีผลกระทบต่อชีวิตของผู้อื่น ท่านยมถามด้วยเสียงที่ดังก้องในหัวใจของชายหนุ่ม ชายหนุ่มตอบว่าข้ารู้แล้ว แต่ข้าก็ยังไม่สามารถกลับตัวได้ ท่านยมกล่าวว่าหากเจ้าตัดสินใจกลับตัวและแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดได้ ทุกสิ่งจะกลับมาดีขึ้น แต่หากเจ้าปล่อยให้ความผิดพลาดนำพาเจ้าลงสู่ความมืดมิด เจ้าจะสูญเสียทุกอย่าง